สวัสดีจ้า
ก็อยู่ด้านนู้นก็ได้จ้ะ
เราไปอยู่ด้านหน้า
ไหนอันนี้กล้องมาข้างหน้าหรือข้างหลัง เอากล้องข้างหน้าหันจอมาทางนี้หันจอมาทางนี้
อันนี้พวงอะไรพวงกลมอ่ะของหนูอันนี้ของหนูพวงอะไรสำหรับถวาย
พวงอะไร
อันนี้ของทุกคน
ทุกคนหยิบของตัวเอง
มันไม่ครบยก
ถาดยกถาด
คนรวมกัน
ให้พี่โบกับคุณตา
ยกถาดด้วยกันแล้วไอฐานด้วยกัน
เอานับยกมาของกัน ยกถาดแบ่งกันค่ะ
ไม่ต้องถือพวงลูกไอฐานเหมือนกันยกจับที่จริงวางไว้ก็ได้ลูกพวงอะไรอ่ะเพราะเราใช้จิตของให้ครูถืออันเดียวก็ได้
เห็นไหมลูกข้างหลังเห็นคำสวดไหม แต่ก็ได้แล้วก็พนมมือเลยลูกที่เหลือวางไว้ไม่แค่ยกแล้วก็วางได้เลยวางดีกว่า วางดีกว่า
วางไว้เลยวางไว้เฉยนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละนั่นไงระวังโดนผลไม้ระวังโดนผลไม้ ถอดรองเท้าด้วย
นะ
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ปุนายะตะวาเสยังนะเส ปุนายะตะวาเสยังนะเส ปุนายะตะวาเสยังนะเสยังนะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าชื่อ
ข้าพเจ้าชื่อ
นางสาวอาชา ชาบี ขอกราบสักการะบูชา
เจ้าพ่อเขาใหญ่
เจ้าเขา
เจ้าป่าเจ้าเขา
วันนี้พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
วันนี้พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
กราบสักการะบูชาพระองค์ท่าน
กราบสักการะบูชาพระองค์ท่าน
ด้วยเครื่องเส้นสังเวยทั้งหลาย
ด้วยเครื่องเส้นสังเวยทั้งหลาย
ด้วยบุญกุศลทั้งหลาย
ด้วยบุญกุศลทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้ร่วมเพียร
ได้ร่วมเพียร
สร้างบุญบารมี
สร้างบุญบารมี
ในการช่วยเหลือผู้คน
ในการช่วยเหลือผู้คน
ขอน้อมนำผลบุญนั้น
ขอน้อมนำผลบุญนั้น
ถวายแด่
ถวายแด่
เจ้าพ่อเขาใหญ่
เจ้าพ่อเขาใหญ่
ให้เจ้าพ่อได้รับ
ให้เจ้าพ่อได้รับ
ผลบุญ
ผลบุญ
และโปรดเมตตา
และโปรดเมตตา
สนับสนุนค้ำชู
สนับสนุนค้ำชู
พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้อยู่ดีมีสุข
ให้อยู่ดีมีสุข
เจริญวันเจริญคืน
เจริญวันเจริญคืน
เจริญขึ้นทั้งทางโลกและทางธรรม
เจริญขึ้นทั้งทางโลกและทางธรรม
พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
จะกระทำ กรรมดี
จะกระทำกรรมดี
จะสร้างบุญกุศล
จะสร้างบุญกุศล
ให้ยิ่งใหญ่
ให้ยิ่งใหญ่
ขจรกระจาย
ขจรกระจาย
ไปทั่วโลก
ไปทั่วโลก
ขอบารมีเจ้าพ่อเขาใหญ่
ขอบารมีเจ้าพ่อเขาใหญ่
โปรดอำนวยอวยพร
โปรดอำนวยอวยพร
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตั้งมั่นอยู่ในความซื่อสัตย์
มุ่งมั่นอยู่ในความซื่อสัตย์
สุจริต
สุจริต
ด้วยกายวาจาใจ
ด้วยกายวาจาใจ
ขอฟ้ารับรู้
ขอฟ้ารับรู้
ดินรับทราบ
ดินรับทราบ
ลมอวยพร
ลมอวยพร
น้ำส่งเสริม
น้ำส่งเสริม
ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป
ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
การสิ่งใด
ทำการสิ่งใด
ลุล่วงสำเร็จ
ลุล่วงสำเร็จ
มีหลักมีฐาน
มีหลักมีฐาน
เจริญวันเจริญคืน
เจริญวันเจริญคืน
ตั้งแต่วินาทีนี้
ตั้งแต่วินาทีนี้
ตราบชั่วลูกชั่วหลาน
ตราบชั่วลูกชั่วหลาน
ตราบกาลนานเทอญ
ตราบกาลนานเทอญ
แต่ว่าถวายเพื่อไว้พวกอะไรไปข้างในก็รอเซ็นทีละ3 คน เราถวายข้างใน
ไปข้างนอกก็ได้อยู่ที่จิตไม่ได้เกี่ยวว่าอยู่ข้างใน
ครับไหว้ข้างนอกก็ได้ครับตรงนี้ช่วง
ยืน สมาธิได้ไหมยืนสมาธิกัน
ได้ยืนได้นั่งได้ไม่
โอเค ใครที่จะซื้อหมู่บ้านนะคะ ขอบารมีหลวงพ่อเลย เอาผลบุญเนาะลูกจะมาอยู่ที่เขาใหญ่ขอหลวงพ่อโปรดเมตตาประทานพร ให้ลูกได้มาอยู่ที่นี่มาสร้างบุญบารมีด้วยกันกับเจ้าพ่อได้ยินที่ครูพูดไหม อธิษฐานนะลูกแล้วก็เดี๋ยวนั่งสมาธิเดี๋ยวสมาธิเสร็จก็ให้ท่านไปให้หมดเลย อธิษฐานก่อน ใครที่จะซื้อบ้านนี้ต้องอยู่ที่นี่นะคะ มีบุญบารมีได้มาร่วม อยู่ที่นี่กับเจ้าพ่อเขาใหญ่เพื่อสร้างบุญบารมีด้วยกันขอเจ้าพ่อโปรดประทานพรเปิดทางให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย มีบ้านโภคทรัพย์อยู่ที่นี่ ข้าพเจ้าทั้งหลายจะร่วมทำบุญทำกุศลด้วยการยืนสมาธิ ถวายเจ้าพ่อเขาใหญ่ทั้งหมด ในวันนี้เจ้าค่ะ
ทีละสามคนนะครับญาติโยมนะครับ
แม่จะไปบอกข้าวที่นี่แม่บอก แม่ว่าอะไรนะ แม่บอกว่า แม่บอกว่าให้ไปบอกข้าวที่นี่ ให้แบ่งคน
เป็น
แล้วก็จะเข้าที่นี่ชุดหนึ่งแล้วชุดหนึ่งชุด ก็ผลไม้เราเก็บกลับเพราะว่าจุดนี้ก็กลับเนี่ยก็ทำเป็น ของจังหวัดอะไรชุดหนึ่ง แม่บอกว่าชุดหนึ่ง ผลไม้ ถวาย กับ อย่างเดียว
แม่ก็มาขายบ้านหมดเลย บ้าน
ไปทางไปทางทุกคนอธิษฐาน ไม่ทำพ่อปลา บอกเขาอธิษฐานร่วมกันนะคะ เอาได้เลยค่ะ มองไม่เห็น ก็หันเอากล้องมาหา เดี๋ยวพวกเรายืนมา หลังไปก่อนเนาะรอระวังโอ้ตายเขียวเลยลูก เป็นไร
กดเอามาเล่นกับเขา เอากระเป๋า หนึ่งไปยืนข้างตรงนั้นไปยืนให้แม่เจ้าของรองเท้าเป็นตั้ง
ไม่เป็นไร
เข้าไปค่ะ
สวัสดีค่ะพวกเราสวัสดีค่ะหน่อย
สวัสดีจ้า
เดี๋ยวไปตั้งไหน สักครู่นะคะเดี๋ยวตั้งขาก่อน
เดี๋ยวคนลงไปแค่ดีกว่าไปหาดูยาก
แป๊บหนึ่งนะคะ โอเค ครูไม่ได้เอาไมค์มา ค่ะ นักปีเลย อ่ะเสียงชัดไหมลูกครูไม่แน่ใจว่าเสียงชัดหรือเปล่านะคะก็อยากให้พวกเราทุกคนนะคะอนุโมทนาบุญด้วยกันเนาะเราเตรียมเครื่องบวงสรวงมาไหว้นะคะเจ้าพ่อเขาใหญ่นะคะด้วยใจแห่งความสุข ด้วยใจแห่งความปิติสุขนะคะก็เชื่อว่านะคะผลบุญนี้ก็จะส่งผลให้กับพวกเราทุกคนนะคะใครที่อยากมีบ้านมีที่ดินนะคะถ้าหากเราเป็นคนหนึ่งที่เป็นคนดีซื่อสัตย์กตัญญูรู้คุณนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ย่อมคุ้มครองเนาะอำนวยพรให้กับเราอยู่แล้วนะคะใครที่ไม่ได้มาอย่างน้อยก็อนุโมทนาบุญนะคะปิติไปด้วยกันนะคะเขาบอกว่ายิ่งยินดียิ่งได้นะคะเหมือนอยู่ในพรหมวิหารสี่นะคะมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเนาะเราสามารถสร้างโลกสร้างทุกอย่างให้มันเกิดขึ้นในชีวิตเราได้หากเรามี นะการรู้ว่าเราควรจะทำตัวอย่างไรเวลาเขามีเรื่องราวดีๆเข้ามาเนี่ยอนุโมทนาบุญนะแต่ว่าหลายๆคนไม่รู้นะเวลาคนอื่นเขาทำดีกันไม่จริงไม่ดีอะไรเงี้ยจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องง่ายมากค่ะแค่เรายกมือขึ้นมาแล้วกล่าวคำว่าสาธุนะคะเราก็ได้บุญแล้วอาสาธุหน่อยจ้า เนี่ยแค่นี้เราก็เหมือนว่าเราได้บุญอยู่แล้วนะคะไม่ว่าใครเขาได้บุญอะไรเขาจะมีเงินล้านมีบ้านมีรถมีชีวิตที่ดีค่ะหากเราเป็นคนหนึ่งที่ ปิติยินดีเป็นค่ะสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับเราเป็นคนที่มีเมตตานะกรุณามุทิตาอุเบกขาสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับเราแน่นอน 1,000,000% นะคะไป search เอาเมตตามุทิตาเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาคืออะไรช่วยยังไงได้เดี๋ยววันหลังครูจะมาสอนอีกทีหนึ่งเรื่องนี้นะคะแต่วันนี้ครูอยากพวกเราทุกคนปิติสุขไปกับครูแล้วเดี๋ยวเที่ยงตรงวันนี้ก็จะมีครูเอย่ามาสอนพวกเราด้วยนะคะก็อยากให้ทุกคนอนุโมทนาบุญกันวันนี้เราจะไปทั้งหมด3ที่นะคะ ที่นี่นะคะแล้วก็จะมีที่อื่นๆที่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของนครราชสีมานะคะก็อยากให้พวกเราอนุโมทนาบุญกับครูนะคะถึงแม้เราไม่ได้มา นะคะแต่ว่าให้หัวใจของเราทุกคนมาร่วมสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยกันนะคะถือว่าได้ร่วมพลังบุญไปกับพวกเราทุกคนนะคะทุกคนก็แต่งตัวมานะคะเพื่อเหมือนบวงสรวงเนาะอัญเชิญเทวดาอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเพื่อให้รับรู้ว่าพวกเราเองเตรียมความพร้อมนะคะบางคนนอนตื่นเช้ามากตี 3ตี 4ก็ตื่นลุกขึ้นมานะคะเพราะว่าเราตื่นเต้นกับการมาสร้างบุญในครั้งนี้นะคะไม่ใช่แค่มาไหว้ขอพรค่ะแต่เราก็เอาบุญมาให้ด้วยนะคะดังนั้นเนี่ย วิธีการหนึ่งวันนี้ครูให้ไปอีกคีย์หนึ่งเนาะเป็นคีย์ที่เวลาเราอยากจะขอพรสำเร็จผลบ่อยมากที่ครูพูดเรื่องนี้นะคะแต่ว่าย้ำอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าคนใหม่ค่อนข้างเยอะใครที่อยากขอพรแล้วสำเร็จผลครูตาเป็นคนขอพรแล้วสำเร็จทุกข้อเลยนะคะคือก่อนที่ครูจะขอพรเนี่ยวันนี้เรานั่งสมาธิมาตั้งแต่ที่ครูอยู่โรงแรมแล้วนะคะเราก็แบ่งบุญนะคะให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราจะมาไหว้เลยโดยส่วนใหญ่มนุษย์โดยทั่วไปอะเวลาเราจะทำบุญเรามักจะเตรียมตัวเพื่อจะไปขอนะคะแต่ครูสิตาไม่ได้เตรียมตัวเพื่อจะมาขอนะคะเตรียมตัวเพื่อจะมาให้ก่อนนะคะก่อนที่ครูจะมาครูก็จะแบ่งบุญให้กับทุกสรรพสิ่งนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั่วสากลโลกนะคะที่ครูจะไปกราบสักการะบูชาเราเรียกว่าให้ก่อนจึงได้นะคะตามกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลรวมถึงกฎของโลกใบนี้นะคะถ้าเราอยากจะขอพรสำเร็จผลต้องให้ก่อนแต่มนุษย์ส่วนใหญ่ไม่กล้าให้ค่ะให้ด้วยกายให้ด้วยวาจาใจให้ทุกอย่างนะกระทำสำรวมทุกคนแต่งตัวมาเพื่อสำรวมนะคะน้อมนะคะด้วยกายวาจาใจนะคะที่จะให้เนี่ยเขาเรียกว่าให้และให้ใจแล้วในการที่เราต้องเสียสละในการลุกขึ้นมาบางสิ่งบางอย่างบางคนสักแต่ว่าทำลวกๆทำแต่เราก็ตั้งใจบรรจงที่จะทำให้ทุกอย่างมันออกมาดีที่สุดนะคะเนี่ยเรียกว่าให้ก่อนนะใครอยากขอพรสำเร็จผลต้องให้นะคะให้ไปแล้วรอบนึงคุณตามมาให้อีกค่ะเครื่องเส้นนะคะเครื่องบวงสรวงต่างๆนะคะให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะทุกสถานที่ที่ครูไปจะมีเครื่องนะที่เราเตรียมไว้สักการะบูชาอยู่แล้วตามแต่ละสถานที่นะคะและในจุดต่อมานะคะคือการที่เราจะยืนสมาธิหรือนั่งสมาธินะอีกสักอึดใจหนึ่งเหมือนที่พวกเราเห็นเมื่อกี้นี้นะคะเพื่อน้อมบุญทั้งหมดเนี่ยให้กับสถานที่ที่นั้นเลยนะคะหลายคนเวลาเรามาปั๊บเราไม่กล้าให้เพราะเรารู้สึกว่าบุญถ้าเราทำครั้งนี้อุตส่าห์ทำมาฉันไม่ได้เลยไม่ใช่จริงๆแล้วครูเป็นคนแบบนี้เลยว่าถ้าไปแม้แต่ว่าไปที่แชกงหมิวนะคะฮ่องกงเนี่ยเวลาครูไปครูก็เอาสมาธิให้องค์แชกงหมดเลยนะคะในตอนนั้นที่เรายืนณขณะนั้นเลยเราเรียกว่าเราส่งพลังจิตให้กับท่านรับรู้เลยว่าเราจริงใจที่จะมาให้นะคะนั่นจึงเป็นเหตุผลที่ครูขอพรแล้วเห็นผลนะคะครูให้เสร็จปั๊บหลังจากนั้นนะคะเราก็รู้สึกไปเลยนะคะว่าท่านได้รับเรียบร้อยแล้วแล้วก็ขอความเมตตาท่านที่หลังนะขอความเมตตาเห็นไหมนี่คือขีดที่3นะคะคือขอความเมตตาว่าเมื่อท่านได้รับเรียบร้อยแล้วโปรดเมตตาลูกเหมือนเป็นลูกหลานคนหนึ่งนะคะที่จะเหมือนเป็นปู่ย่าตายายที่จะเมตตาให้กับหลานคนหนึ่งที่วันนี้หลานเหมือนหลานเป็นคนดีอ่ะหลานเป็นคนดีจริงๆจากหัวใจหลานน่ารักอ่ะไม่มีปู่ย่าตายายคนไหนไม่เอ็นดูหลานนะคะครูก็จึงขอความเมตตานะคะให้ประทานพรตามสิ่งที่เราปรารถนาส่วนใหญ่ครูเมื่อก่อนไม่รู้เนาะก็จะขอหลายข้อมากเลยนะคะแต่หลังจากรู้กฎจักรวาลกฎแรงดูดไม่ต้องขอหลายข้อค่ะข้อเดียวแต่ได้ครอบคลุมเลยนะคะข้อเดียวแต่ได้ครอบคลุมเลยอย่างครูมาเจ้าพ่อเขาใหญ่วันนี้ครูพาลูกๆของครูนะคะซูเปอร์ VIP ทุกคนนะคะคลับเศรษฐีนะคะเข้ามาไหว้นะคะเพื่อนะคะแบ่งบุญทั้งหมดแล้วก็อันนี้ขอบ้านขอที่ดินกันที่นี่นะคะเพื่อเราสร้างหลักปักฐานถ้าเรามีบุญบารมีร่วมกับเจ้าพ่อเขาใหญ่ในการสร้างบุญสร้างกุศลนะจะได้มาอยู่ที่นี่เพื่อแผ่บุญกุศลจากที่นี่และไปทั่วโลกด้วยกันก็ขอให้พวกเขาเหล่านั้นนะคะได้มีบ้านมีรถมีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะและสามารถมา สร้างพลังบุญนะที่เขาใหญ่และแผ่พลังให้กับเจ้าพ่อเขาใหญ่ได้ทุกวันทุกวันนะคะในการช่วยเหลือผู้คนไปด้วยกันนั่นเองนะคะดังนั้นเนี่ยครูเชื่อว่าพวกเราทุกคนก็คงจะอิ่มเต็มแล้วก็เข้าใจในสิ่งที่ครูสื่อสารง่ายขึ้นนะคะเมื่อขอพรเสร็จแล้วครูจะไม่รู้สึกสงสัยในเจ้าพ่อเลยค่ะครูจะเชื่อใจไปเลยว่าปู่ย่าตายายรักเรา นึกออกไหมครูรู้สึกว่า เจ้าพ่อให้ครูเรียบร้อยแล้วนะคะครูเดินกลับไปด้วยใจปิติสุขไร้ความกังวลไร้ความสงสัยเหมือนเราฝากสิ่งดีๆไว้กับท่านและท่านรับรู้ถึงสารที่เราส่งไปเรียบร้อยแล้วนะคะและท่านกำลังดำเนินการให้อยู่ไม่ใช่หน้าที่ครูที่จะต้องกังวลอีกเลยค่ะครูก็สบายๆค่ะและตั้งตนตามสัจจวาจานี่คือข้อสุดท้ายค่ะถ้าอยากขอพรเห็นผลคุณไม่มีสัจจะไม่มีทางขอพรเห็นผลค่ะอย่างพวกเราตั้งสัจจวาจาว่าจะซื่อสัตย์และเป็นคนดีนะคะและขยายความดีไปทั่วโลกพวกเราก็ต้องทำแบบนั้นใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
ทุกคนตั้งใจที่จะเป็นแบบนั้นนะคะดังนั้นเนี่ยฟ้ารับรู้ดินรับทราบคนไม่เห็นไม่เป็นไรใครจะว่าไม่เป็นไรค่ะแต่ใจเรารู้ฟ้ารับรู้ดินรับทราบอย่างที่ครูบอกค่ะลมส่งเสริมน้ำอวยพรทุกอย่างส่งเสริมเราทั้งหมดนั่นจะเป็นเหตุผลที่คุณตาประสบความสำเร็จเพราะครูไม่เคยผิดสัจจะวาจานั่นเองนะคะใครที่มาไม่ทันก็ไปก็มาแล้วก็ร่วมอนุโมทนาบุญกับครูด้วยนะคะ บ่ายโมง 13 นาทีใช่ไหมเจอครูเอย่านะคะก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะลูกศิษย์ครูเก่งทุกคนแต่ละคนมีกำไรหลักล้านใน1อาทิตย์ทำได้อย่างไรไม่ได้มาหลอกล่อเราค่ะว่าต้องมาทำกับครูสิตาค่ะแต่อยากบอกพวกเราว่าการที่เราได้เจอกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดเงินร้อยเงินหมื่นเงินพันเงินล้านทุกอย่างมันเป็นไปได้อยู่ที่เราเชื่อนะคะเทคนิคการปิดยอดใหญ่ให้ง่ายสบายทำอย่างไรกับนักธุรกิจระดับพันล้านนะคะเอย่าอภิญญาเดี๋ยวรอชมแล้วกันนะคะเชื่อว่าทุกคนคงคิดถึงครูครูก็คิดถึงเรานะคะเดี๋ยวมีโอกาสครูจะกลับมาไลฟ์สดอีกครั้งวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ
ดีค่ะ นะคะเดี๋ยวนะหาที่ไปเอาก่อน
<laughs>
กังวลเจอสองคน